สวัสดีค่ะ มา ช่วงเย็นๆนะคะ ประมาณห้าโมงเย็นอัปเดตกุหลาบสีแดง แดงใบด่างนะคะ อันนี้ไม่ใช่ว่าเป็นโรคเป็นภัยนะคะ เป็นสายพันธุ์ของเขา ใบสวยงามมากนะคะ ปีนี้ว่าจะหาซื้อมาปลูกอีกแต่หาไม่เจอนะคะ หายากหน่อย <coughs> ถ้าสั่งในอินเทอร์เน็ตน่าจะมีนะคะ ปลูกปีสองปีแรกนี่โอ้โหดกมากนะคะ ปีสองปีแรกนะคะ เข้ามาปีที่สามหนูขุดย้ายมันมันเลยไม่ค่อยแข็งแรง แต่ตอนนี้ก็เริ่มแข็งแรงแล้วนะคะ ปีที่แล้วก็ได้กิ่งใหม่ๆมาประมาณสามอันได้ สามอันหรือสี่อันนี่แหละ ปีที่แล้วนะคะ ส่วนปีนี้ก็ นี่ค่ะ เริ่มแดงๆมาแล้ว ปีนี้นะคะ ของปีนี้มาลุ้นกันว่าจะเป็นกิ่งกระดงที่งามไหมเป็นเลื้อยหรือกึ่งเลื้อยได้นะคะ ไม่ได้ยาวแบบสี่ห้าเมตรรวดเดียวนะ ไม่ใช่ แต่ว่าก็ยาวอ่ะ โอเค สองเมตรได้ เป็นกึ่งเลื้อยก็ดี เข้ากับซุ้มประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนได้ค่ะ โอเค ถ้าเอาซุ้มให้นะคะ ก็ไม่ต้องเอาใหญ่มากกำลังดี ปีที่แล้วก็ใส่ซุ้มค่ะ ถอดออกนะคะ เลยมามัดใส่รั้วแบบนี้ ปีนี้มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในสวนนะคะ มันจะมีอีกก้านหนึ่งค่ะ โผล่มาทางนี้นะคะ นี่ค่ะ มันจะมาทางนี้ ก้านหนึ่งนะคะ ก้านใหญ่มันจะมานี่ นี่ค่ะ ก็เลยมาดอกอยู่แถวนี้ ก็เลยดูเหมือนไม่ดกนะคะ สีแดงนี่ค่ะ โคนต้นมันอยู่ตรงนี้ค่ะ โคนต้นมัน ชอบนะคะ ชอบ กำลังคิดว่าเอ๊ะจะสั่งทางอินเทอร์เน็ตไหม อยากได้อีกสักต้นนะคะ สวยเลยล่ะค่ะเนี่ย สวย ดอกดกมากนะคะ ดอกดก ปลูกหลายปีแล้วนะ ไม่งอแงนะคะ ไม่งอแง แต่ว่ามีช่วงหน้าร้อนอ่ะ มันจะเป็นแบบใบร่วงนะคะ ใบร่วง ใบร่วง ปีที่แล้วนั่นแบบร่วงหนักมากเลยนะ เดี๋ยวไปดูนอกรั้วกันค่ะ มาดูนอกรั้วกันนะคะ เผื่อใครจะชอบจะสนใจก็แนะนำเลยนะคะ ลองหามาปลูกกันค่ะ เลี้ยงง่าย ดอกกำลังดี มีความหอมนิดหน่อยนะคะ เข้าไปดมใกล้ๆมีความหอม ฝนตกทั้งวันเลยนะคะวันนี้ นี่ค่ะโคนต้นอยู่ระหว่างนี้นะคะโคนต้น เนี่ย ก้านมันก็จะมาทางนี้ได้ ประมาณนี้นี่ค่ะ ก็เลย ดอกมาทางนี้ด้วย นี่ค่ะ แดงชมพู อันนี้เขาเรียกอะไร ชมพูบานเย็นเหรอ แล้วก็ข้างๆต้นใหญ่นี้ก็น่าจะเป็นชมพูอ่อนๆนะคะ ชมพูบานเย็น แล้วก็สีแดง เนี่ย กล้องสั่นหน่อยนะคะ เพราะว่าจับกล้องมือเดียว อีกมือหนึ่งหนูก็กางร่มมานะคะ ก็เลยจะสั่นๆหน่อย วันนี้หลายรอบแล้วนะคะ เนี่ยออกมานอกบ้านเนี่ย หลายรอบมากเลย ปลูกเองทุกต้นนะคะ มีคนถามว่าใช้ดินสำหรับกุหลาบเลยเหรอ บอกไม่ใช่นะคะ ดินสำหรับกุหลาบถุงหนึ่งก็แพง หนูไม่ได้ใช้นะคะ ใช้ดินปลูกต้นไม้ดอกไม้ธรรมดาทั่วไปนะคะ ปลูกผักผลไม้อะไรได้หมด ปุ๋ยก็ปุ๋ยสำหรับปลูกต้นไม้ดอกไม้นะคะ ไม่ใช่ปุ๋ยสำหรับกุหลาบโดยตรงนะคะ ไม่ได้มีของแพงหรือว่า วิตามินอะไรมากมายนะคะ ปุ๋ยเม็ดสองเดือนครั้ง ปุ๋ยน้ำก็ถ้าขยันนะคะ อาทิตย์ละครั้งช่วงที่เริ่มติดดอกนะคะ หนูไม่ค่อยขยันก็เลยไม่ค่อยได้ใส่ ใบนางสวยนะคะ ชอบชอบ กุหลาบวันฝนตกค่ะ อยากให้เหลืองต้นนี้ใหญ่โตแล้วก็ดอกดกจัง น่าจะผสมผสานกันได้ดีนะคะ เหลืองกับแดงอะไรประมาณนี้ อันนี้คือคิดไว้นะคะ แต่ไม่รู้มันจะเป็นจริงไหม อันนี้คือแค่เราแบบ เออ ถ้ามันโตนะคะ ถ้าแค่คิดนะคะ แบบหัวมุมนี้ถ้าเป็นเหลืองขึ้นมานี่แบบ น่าจะดี เคยลงประจำลงแบบปีที่แล้วก็ลงนะคะ ก็ตาย ลงแล้วก็ตาย แต่ไม่ท้อค่ะ ปลูกเรื่อยๆ อันนี้ก็โคเรมาจิสึนะคะ กำลังดอก โคเรมาจิสึ ลงปีนี้เหมือนกัน โอเคค่ะ วันนี้พาชมน้องสีแดงกันประมาณนี้นะคะ เลี้ยงง่ายค่ะ น้องเลี้ยงง่าย <laughs> แต่กิ่งน่ะตามร้านนะหายาก คือต้นนะคะ ต้นตามร้านนะหายาก ถ้าสั่งในอินเทอร์เน็ตน่ะน่าจะมีนะคะ โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะ ฝนตกแล้ว หนีเข้าบ้านก่อนนะ มาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ ต้นนี้ปีนี้ดกมากนะคะ